ไม่ต้องลำบากยากเข็นนี่บ่ต้องลงน้ำหนูรอบสองนี่จังมารับหมองเป็นคนไทยที่พอเพียงนี่ พวกเราในนามพุทธศาสนิกชน รวมสร้างกุศลสาธุชนมาร่วมกันรักษาศีล ห้านั้น สมาทานสามัคคี ด้วยสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ วัดปากน้ำนั้นท่านประสงค์สามัคคี ให้พวกเรา ทำดี สามัคคีสมานฉันท์ ด้วยการรักษาศีลห้านั้นเป็นอันดี ขอเชิญพี่น้องสามัคคีและปรองดองเพื่อชาติไทย ทั้งพ้อง ไม่ขุ่นข้องไม่มองใจ ศีลข้อที่หนึ่งคือปานาไม่ฆ่าสัตว์ ถือให้เคร่งครัดอย่าอาฆาตอย่าตีกันเพื่อเป็นหลัก ประกัน ชีวิตนั้นได้มั่นคง ศีลข้อที่สองอาทินนายามือไหว ไม่ลักของใครไม่ฉ้อโกงขอรับฉันเพื่อเป็นหลัก ประกัน ทรัพย์สินนั้นไม่บรรลัย ศีลข้อที่สามคือกาเมไม่เร่รวน ไม่ไปก่อกวนชวนแต่กิ๊กนอกใจกันเพื่อเป็นหลัก ประกัน ครอบครัวนั้นสุขสันต์มี ศีลข้อที่สี่คือมุสาอย่าหลอกลวง พูดปดทั้งปวงอย่าหลอกลวงโบ กันเพื่อเป็นหลัก ประกัน สังคมนั้นได้ร่มเย็น ศีลข้อที่ห้าคือสุรายามัวเมา ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าของมึนเมาเลิกรับทานเพื่อเป็นหลัก ประกัน ร่างกายนั้นได้แข็งแรง ขอเชิญทุกท่านได้ตั้งมั่นในศีลห้า เชิญชาวประชา มารวมกันรักษาศีลหลักประกัน ชีวิต เบญจศีลเบญจธรรม ให้มันคำนึงข้อที่หนึ่งให้พึงจำด้วยเมตตาธรรมต่อพวกสัตว์ทุกเผ่าพันธุ์ดีต่อกัน และกัน ชีวิตนั้นจะร่มเย็น ให้พูดให้ตรงข้อที่สองให้ตรงเอา ไม่ลักของเขาไม่คดโกงคอรับชันเคารพกัน และกัน ทรัพย์สินนั้นก็มั่นคง ให้จดให้จำข้อที่สามให้ทำดู อย่าได้เจ้าชู้อย่ามีกิ๊กนอกใจกันให้เกียรติกัน และกัน มันรักเดียวและใจเดียว ให้พูดให้ดีข้อที่เสียมีลวง สัจจะทั้งปวงต้องจริงใจไม่ตัวกันไม่หลอกกัน และกัน สังคมนั้นสุขสันต์จริง ให้เลิกให้ราข้อที่ห้าเลิกให้ ข้อสุราเมเลิกให้ได้ข้อสำคัญเลิกกินเหล้า เลิกทาน สติมันปัญญาดี มารวมกันสร้างความดี สามัคคีและปรองดอง ให้เราคนไทยทั้งพ้อง รวมปองดองรวมสามัคคี รักษาศีลห้าให้ดี เพื่อชีวิตได้ร่มเย็น ไม่ต้องลำบากยากเข็ญ เป็นคนไทยที่พอเพียง ไม่ต้องลำบากยากเข็ญ เป็นคนไทยที่พอเพียง สาธุ อยู่ แปดหู น้อมถวายไหวในครององค์พระธรรม องค์นำคือพระสงฆ์ ปรงคันไว้น้อมบูชา เทวดา และอินทร์พร มประนมไหว้สู่นิกร ดอกซอนชันถือมา ทางจำปา กาลเก วิเศษกระดังงาอินทาวาและดาวเรือง ไว้เป็นแถวบูชาแก้วสามประการ บริวารเครื่องประดับนิมนต์รับของข้าเดิน ไหว้พระพร้อมกันนะแม่ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจา มาตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายา ติสรเนนะสา ปัญจ ศีลา นิยาจา มา
ศีลแปด มายังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหะ อัฏฐศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลา
สัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปอภิวันชัย สัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุราคันตุหรดีรสมิพระพุทธคุณังหรดีรสมิพระธรรมเมตังหรดีรสมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัย สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายให้ลับดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุราคันตุปัจจิมรัสมิพระพุทธคุณังปัจจิมรัสมิพระธรรมเมตังปัจจิมรัสมิพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุราคันตุพายัพรัสมิงพระพุทธคุณังพายัพรัสมิงพระธรรมเมตังพายัพรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ จันไรสัพพะเคราะห์ตัวนอกสัพพะเคราะห์ตัวในสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุระคันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายให้ลับดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุระคันตุอีสานรัสมิงพระพุทธคุณังอีสานรัสมิงพระธรรมเมตังอีสานรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายให้ลับดับไปอภิวันชัยเยสัพพะทานังสัพพะลาภังภวันตุเม ระคันตุสุระคันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้ค คลายข้อปีก็ให้หายให้ลับดับไปอภิวันชัยเยสาพาทานังสาพาลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัทวีรสมิงพระพุทธคุณังปัทวีรสมิงพระธัมเมตังปัทวีรสมิงพระสังฆานังทุกขโรคภยังวิวันชัยเยสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรสัพพเคราะห์ตัวนอกสัพพเคราะห์ตัวในสัพพเคราะห์ตัวใดๆก็ให้กลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์ให้เคลื่อนเคราะห์เดือนก็ให้คลายเคราะห์ปีก็ให้หายให้ลับดับไปอภิวันชัยเยสาพาทานังสาพาลาภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ ชนะสตสหสานิธัมมาชาลาปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาล ทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสตโยชนะสตสหัสสานิปัจเจกพุทธชาลาปริเขเต ราคันตุสุราคันตุอิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันห้อมล้อมรอบครอบทั่วอนันตา ราชเสมานาเขเตสมันตาสัตโยชนะสตสาสานิสังฆชาลาปริเขเต ราคันตุสุราคันตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตานังการาทโยพุทธา อาทวีสตินายกา สาเพป ทิตาไมหังมาทะเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หาทะเยเมอนุรุโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโล กาสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกาสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโก โสมยังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามะมาเสสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสี ทาคิเนเมตสุตตกังทาชะคังปัจฉโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจาอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสีเสสาปาการสันทิตาชินานา นาวรสังยุตาสัตตปาการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา พาหิราชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินาปัญชรมาชมีวิหารันตังมหิตะเล สตาปาเลนตุมังสเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโต จารามิชินาปัญชเรติ